สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะ isuzu นะฮะจากฟาร์ม mu-X นะครับวันนี้นะน้าแป๊ะนะฮะจะมาแนะนำการแต่งรถนะฮะ mu-X นะครับในรุ่น Ultimate เครื่อง 1.9 นะฮะสีขาวมุกของเรานะครับ ว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ ใส่ชุดสเกิร์ต21 ชิ้นของ Carto Employer Sport V2 นะครับ ชุดเต็มเลยนะครับ มีไฟ daytime ด้านหน้า คาดเอวมีไฟยาวข้างหลังเลยนะครับ หล่อเท่สวยงามมากนะครับเหมือนรถยุโรปเลย แล้วก็จัดทรงนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะฮะจัดทรงฝาคาร์บอน ครอบกระจกมองข้างนะครับแม็กยางนะฮะแล้วก็ wrap สติกเกอร์นะฮะ ถ้าเป็นช่วงล่างนะฮะช่วงล่างจัดแน่นเต็มระบบนะฮะ by KM Racing นะครับเราไปทีละชิ้นเลยนะฮะชิ้นแรกครับชุดสเกิร์ตนะฮะมีไฟ daytime ด้านหน้านะสเกิร์ตของ Carto เขาจะเข้ารูปครับและมีครอบกระจังนะฮะเข้ารูปหมด แล้วก็พร้อมคิ้วนะฮะอยู่ในชุดสเกิร์ตของ Carto นะครับแม็กเป็นขอบ 18 นะฮะ Jager Ventus นะฮะของ Lenso ครับของ Lenso ขอบ 18 Jager Ventus หล่อเลยนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Toyo AT3 นะครับรุ่นใหม่ฮะที่เพิ่งออกมานะครับ เงียบนะฮะ ไซส์นะฮะ265 65 18 ครับเงียบนะฮะมี 2 ด้านนะฮะด้านนี้เป็นตัวหนังสือขาว ถ้าเบื่อนะฮะอยากเปลี่ยนนะฮะอีกด้านเป็นดำเหมือนปกติ ช่วงล่างแน่นๆนะฮะช่วงล่างเปลี่ยนเป็นโช้คของ Profender 4 ต้นนะพร้อมสปริงโหลดนะครับหน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้วนะครับหน้าเป็น Queen Series ปรับได้ 16 ระดับ ปรับองศาด้วยปีกนกคู่หน้าของ Profender นะครับแล้วใส่กันโคลงคู่หน้าของ KM mu-X ทุกคันนะแต่งจากฟาร์ม mu-X นะครับนะแปะตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ทุกคันนะครับและทุกชิ้นงานนะฮะล้อแม็กยาง ส่วนประกอบต่างๆ อุปกรณ์ที่แต่งเพิ่มนะฮะนะแปะเป็นคนดูแลและตรวจสอบคุณภาพเองนะครับรับประกันคุณภาพครับ ต่อไปนะฮะ เป็นชุดของสเกิร์ตของ Carto นะฮะอยู่ใน21ชิ้นนะฮะกาบข้างนะฮะมีตัดสีแดงนะฮะจะเป็นดำล้วนก็ได้นะฮะแล้วก็ครอบบันไดนะฮะของ Carto นะครับ สวยงามนะหล่อขึ้นมาคิ้วก็อยู่ในชุดสเกิร์ตของ Carto นะครับข้างหลังนะครับสเกิร์ตหลังของ Carto นะครับชุด EM Sport นะครับเข้ารูปเลยฮะไม่ยื่นมากนะครับหล่อเท่แล้วก็ คาดเอวนะฮะมีไฟของ Carto V2 เนี่ยนะครับ อยู่ใน21ชิ้นนะฮะ มีไฟโชว์ขึ้นมาเวลาเปิดไฟหรี่เหยียบเบรกไฟก็จะโชว์ขึ้นมาอีกนะฮะเพื่อความปลอดภัยสำหรับรถด้านหลัง และหล่อเท่ขึ้นมาฮะเหมือนรถยุโรปเลย อยู่ในชุดอีกนะฮะสปอยเลอร์สีดำเงาครอบเข้าไปเลยครับ หล่อเท่ขึ้นมาเลยครับ หนาเสร็จเรียบร้อยครับ KM Racing ครับ แล้วก็โช้คหลังนะฮะเป็น Piggyback ซับแข้งนะฮะปรับได้ 8 ระดับหน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้วนะฮะแล้วใส่กันโคลงคู่หลังของ KM ด้วยนะครับ ปรับองศานะครับ นั่ง 7-8 คนรถไม่ติดนะครับคันนี้นะฮะ wrap สติกเกอร์ครึ่งคันนะฮะพร้อมลงเล่มนะฮะท่าน FC สั่งนะฮะดำเงางานเรียบร้อยนะครับฝีมือปานีตมากครับ wrap เรียบร้อยนะครับ พร้อมลงเล่มเลยนะฮะ แล้วก็ พร้อมนะฮะนะแป๊ะออกจากฟาร์มนะฮะแถมฟิล์มนะฮะนาโนเซรามิกของ Ultimate รับประกัน 10 ปีนะฮะ นาโนเซรามิกนะฮะอยู่ข้างในมองออกมาสว่างข้างนอกมองเข้ามาจะเข้มกันแสง UV กันแสงแดดได้เกือบ 100% ครับ ดูดุดันขึ้นมานะฮะ หล่อครับคันนี้นะฮะ ครอบกระจกมองข้างเคฟล่านะฮะคาร์บอนนะฮะครอบเข้าไปสองข้าง ดูเก๋เลยนะครับเหมือนรถสปอร์ตแล้วก็นี่ครับข้อสำคัญนะฉ่ำๆเลยครับ เปลี่ยนเป็นฝาคาร์บอนทรง A เคฟล่าลายเคฟล่านะของ KM Racing นะฮะฝาคาร์บอนทรง A ของ KM Racing นะอยู่ในชุดลายเหมือนกันนะกับกระจกมองข้างนะกับฝาคาร์บอนให้น้องเขาโพสหน่อยครับ มีรูระบายความร้อนเรียบร้อยครับ งานปานีตครับรถออกจากฟาร์มมีทุกคันนะฮะแถมกันสาด4บานนะครับ by metro นะฮะกันสาด4บานเข้ารูป แล้วก็ ล็อกยางอะไหล่ครับ ถ้าสั่งสเกิร์ต Carto ของกับน้าแป๊ะนะฮะชุด EM Sport หรือ EM ปกตินะฮะ ทุกคันนะน้าแป๊ะแถมเพิ่มให้นะฮะเบ้ามือจับครอบมือจับนะฮะ เบ้ามือจับครอบมือจับฝาน้ำมันดำด้านนะครับ wrap สติกเกอร์ดำนะฮะครึ่งคันดำเงาขาวมุกตัดด้วยดำนี่นะครับสีรถขาวมุกตัดด้วยดำคิ้วดำล้อดำเป็นไงฮะหล่อเท่เลยครับหล่อเท่เลย ทุกคันนะฮะออกจากฟาร์ม mu-X นะครับแถมกล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะฮะใช้งานได้จริงครับ แล้วก็แถมพรม 6D นะฮะแถมพรม 6D ปูให้ทั้งคันนะฮะอันนี้ดำได้แดงนะครับ มีดำได้ดำดำได้แดงดำได้ครีมนะเลือกได้นะครับ ถ้าสั่งชุดสเกิร์ตของ Carto นะฮะพร้อมนะฮะอยู่ในชุด21ชิ้นแถมพร้อมนะฮะสครับเพจประตู 4 ชิ้นนะเป็นอะคริลิกนะฮะแข็งแรงไม่คมนะฮะใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้คู่หน้านะฮะสครับเพจประตูอยู่ในชุดสเกิร์ตของ Carto ถ้าสั่งนะครับ พร้อมครับอันนี้ สครับเพจประตูคู่หลังครับ แล้วก็นี่ฮะถ้าเป็นพรม 6D นะฮะนะแป๊ะปูให้ทั้งคันเลยครับแถว3ด้วยด้านหลังนะฮะดูพรม 6D ก่อนนะครับ ปูทั้งคันเลย ปูทั้งคันเลย แถว3ก็ปู ปรับเรียบนี่เจอแต่พรม 6D ของน้าแป๊ะนะครับ แล้วก็ชุดที่มากับรถนะฮะชุดโช้คสปริง ปีกนกกันโคลงนะฮะคืนท่าน FC ไปนะฮะเราใส่ช่วงล่างใหม่ปรับให้ดีขึ้นนะครับปรับให้นุ่มขึ้นแล้วก็ขับสนุกขึ้นนะครับ ต่อไปนะฮะอยู่ในชุดสเกิร์ตของ Carto นะฮะกันรอยท้ายครับกันรอยท้ายอยู่ในเซตของชุดสเกิร์ตถ้าสั่งก็นี้จะมีชิ้นนี้ให้ด้วยนะครับ อยากได้หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะฮะแล้วโปรเด็ดๆดีๆสำหรับเจ้า mu-X ทุกลำนะฮะทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับ ช่องทางติดต่อน้าแป๊ะนะฮะน้าแป๊ะฝากเบอร์น้าแป๊ะไว้หน่อยนะครับ 0995159263 ครับ Line ID นะฮะ PAE 6586 ครับน้าแป๊ะพร้อมที่จะจัดให้ครับ ทุกชิ้นงานน้าแป๊ะเป็นคนดูแลและตรวจสอบเองนะครับ ยังไงน้าแป๊ะฝากไว้หน่อยนะฮะโปรเด็ดๆดีๆนะฮะรอท่าน FC อยู่นะครับ นึกถึง isuzu mu-X นะครับ นึกถึงฟาร์ม mu-X ครับ จากน้าแป๊ะ isuzu ครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ